อันนี้ก่อน
อันนี้แบ่งเป็น300 กรัมกับ200 กรัม
แบ่งเป็นอย่างละครึ่งคร่าวๆกะๆเอาก็ได้
เอากะๆเอาก็ได้
ได้
เกลือนี่กิโล
เพราะ
และไหนอีก
เขาไม่ให้ใส่หมดเพราะมันจะหนืดเกินไปกวนยากก็เลยให้แบ่ง
แล้ว
นี่เข้ามาเกลือกับน้ำ
ค่ะ
กิโล
1 กิโล
1 กิโล
ใส่เกลือไป300 กรัม
หรือว่าปกติเขาหมุนตาม
น้ำ
ใส่ผงละลายละลายน้ำ
เพราะว่านี่มันกดลงอยู่แล้ว
คนเลยค่ะ
คนอะไรมันดำๆ
100 กรัมใส่กับอันนี้
เดี๋ยวนะใส่กับอันนี้อันนี้
ใช่ N70 เนี่ยลงคนนี้แล้วค่อยเอานู่นผสม
ใช่ใช่
ใส่ได้ละ
เออ
นึกว่าไอ้ตูดข้างล่างแตกตูดไอ้ที่
ของหมู เดี๋ยวพี่เทอะไรดิค่อยๆเท
เครื่องนี้ของใครเครื่องนี้เครื่องไอโอเปล่า
จ้าพี่โอ ลาด้วยนะ
น้ำหมักมะกรูดน้ำอะไรก็ได้น้ำเปล่าก็ได้แล้วแค่น้ำเปล่า แล้วก็M70 เท่านั้นแหละ
อ๋อนั่นน้ำเกลือครับ M70 ผสมน้องนะ
ต้องคนเกลือละลายก่อนที่จะไอ้นี่ใส่ ก่อนนะฝานมะกรูดอ่ะเอาเปลือกขายแล้วก็เอาน้ำมันมาต้มเลยแล้วก็เอาน้ำมัน คนดีจัง
ที่บ้านมีสมค่าเลยฮะ
เนี่ยเดี๋ยวค่อยเอาเนี่ยสองอย่างรวมกัน เนียน ไม่ให้มันจับก้อน
ยิ่งคนมากเท่าไร
ใช่มันก็ยิ่งดี
ถูกต้ม
จะข้น
ไม่จับ
ไม่รู้ว่าคนดีอีตอนที่อาจารย์สอนจะให้แกคนอยู่เนี่ยยิ่งมันจะยิ่งนานยิ่งคน
ไม่คนหรอกเพราะพี่กวนตลอด อันนั้นใส่เลยนะ
ต้องเอานี่ใส่
มา
ต้องเอาน้ำไปเอาเนื้อเอาน้ำไปใส่เนื้อ
คนละข้างคนละข้าง
มันค่อยๆเท
เกลือผงฟองไอเอ็น นี่น้ำกับ ผงฟอง
แต่เราต้องละลายเกลือกับน้ำก่อนละลายแล้วถึงเอา เมื่อก่อนใช้อะไรN70กับเกลือก่อน แต่มันก็ไม่ มันก็ยังเป็นตัวนะ
ให้ละลายก่อนไงแล้วถึงเอา N70 ใส่
อันนี้เหมือนดีกว่า
น้ำใส่มันก็จะ
ใส่นะ
คุยกันวิทยุกับดีไม่ช่างถามว่าอะไรแรงกว่า
ต้องได้
ไม่รู้
นี่รู้แต่กระปิ่มกระปอย
ก็แต่จะว่าไปใช้งานมันนี่ฉันเอามันไปใช้มา2 วัน ให้มันไปลากไอ้นี่ในสระให้
10 80 ไป
ใช้พัดลมแบบเราบอกว่าพัดลม
ฮอร์โมนไข่ซุปเปอร์
เอาอะไรใส่อ๋อ
ไป
โอ้โหเนี่ยเขาท่าเงี้ยเฮ้ยเรียนสีสวยมาลองชิมเลยเฮ้ย ลองชิมได้อร่อยเปล่ามึงอ่ะแก้วมึงอ่ะ มาจ้วง เดี๋ยวกูให้เนี่ยน้ำแข็งเป็นก้อนมา
เย็นเป็นฟองเลย
นี่ไง ไอ้นรก
ที่กำลังใจ
นรกคือนาที่ไม่ได้ถาก
น้าขยับรถ เอาเข้ามานี่เดี๋ยวถอยหลัง น้ำ
กูเหมือนฝรั่งไงแม่กูเลยให้ชื่อนี้
น่าจะติดเม้ง
เกลือเนี่ยละลายยาก เดี๋ยวมันจะค่อยๆหนืดขึ้นเพราะเกลือ
มีแจกสมหวัง
ขอนั่งได้ไหม
ใครไม่ได้โฮมไทยไปเราในทางนี้ เราก็ฮอร์โมนไทย
ไอ้นี่ ไอ้นี่ดีกว่าว่ะ อันกลม
ยกทางออกมาเลย
กลมดีกว่า
มันใส่ขวดแบ่งกัน
หมดแล้วนะ ติดไม้หน่อย
เอาเหลือแล้ว
ใครน้ำยาล้างจานจะเอาหยิบไปเลยค่ะ
ไม่งั้นจะได้ไม่ต้องเราจะได้ไม่ต้องกรอบ
ไม่ได้เย็บ
เอาเหลือไว้ในถังให้พี่
ต้องเอาใส่นั่นน่ะกระเทียม
ฮะ
รูเดียวก็พอแล้ว
โอ้ฟองยุบไวจัง
จะเอากับเกลืออะไรตะกร้าไอ้บ้า
อืม